สวัสดีค่ะ พบกับน้องตาลผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ ถ้าจะกล่าวถึงผู้นำ ผู้นำทางการศึกษา ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติ ที่จะช่วยผลักดันส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาของไทย ให้ควบคู่ไปกับศีลธรรมค่ะ ในวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวบุญใสๆค่ะ เป็นโครงการปฏิบัติธรรมของครูผู้นำบุญฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ทางชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้มีการจัดโครงการปฏิบัติธรรมรุ่นครูผู้นำบุญ ณ World Peace Valley หนึ่ง ค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย การออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดให้ร่างกายแข็งแรงในช่วงเช้าด้วยค่ะ การสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น นั่งสมาธิ แผ่เมตตา และการรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ เรื่องหลักการหยุดใจ ประวัติมหาปูชนียาจารย์ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังมีประชุมกลุ่มสร้างความคุ้นเคยกับสมาชิกและพี่เลี้ยง การรับชมนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ธรรมะจาก DMC
คุณครูได้ปฏิบัติธรรมแล้วคุณครูก็พบกับความสุขความสว่างแห่งชีวิต ก็อยากจะให้คนอื่นได้รับความสุขเหมือนกับคุณครูด้วยค่ะ เพราะว่าสังคมเราเดี๋ยวนี้มันวุ่นวาย ถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่ในศีลธรรมเนี่ยนะคะ สังคมจะวุ่นวายมากกว่านี้ ก็อยากจะสร้างสรรค์สังคมให้มีคนดีมากขึ้นค่ะ
บรรยากาศในครั้งนี้เป็นไปอย่างอบอุ่นและราบรื่นนะคะ ทางคณะคุณครูจากทั่วประเทศต่างก็ให้การตอบรับมาเป็นอย่างดีค่ะ เพราะเมื่อมาทุกครั้งก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้น และมีกำลังใจกลับไปค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวไว้ก็คือนะอาชีพครูกับครูมืออาชีพสำหรับครูผู้นำบุญนั้นต้องเรียกว่าเป็นครูมืออาชีพนะครับที่นอกจากจะสอนความรู้ให้เด็กได้มีความรู้และนำไปประกอบอาชีพได้แล้วเรายังสอนคุณธรรมความดีความจริงของชีวิตให้เด็กได้เข้าใจและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนี่ก็จะทำให้เราได้รับบุญกุศลที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคนรอบข้างลูกศิษย์ของเราบอกเขาสอนเขาให้ใช้วิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงามไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมนะครับเพื่อความสุขความสำเร็จ
ประทับใจตั้งแต่เจ้าหน้าที่ สถานที่อาหารค่ะ ทุกอย่างเป็นเป็นไปตามที่เราเราปรารถนาว่าจะได้มาพักกายพักใจจริงๆ แล้วก็จะได้นำสิ่งดีๆกลับไปให้กับลูกศิษย์ของเราค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ การจัดปฏิบัติธรรมก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูผู้นำบุญ ผู้ที่จะนำแสงสว่างไปสู่บ้าน วัด และโรงเรียนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องแพรวอีกครั้งค่ะ กับโครงการเยาวสตรีผู้นำความดีสากลค่ะ โครงการที่สร้างน้องหญิงวัยใสให้เป็นผู้นำความดีสากล ทั้งสะอาดระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาและจิตตั้งมั่นค่ะ หลังจากที่การอบรมจบไปแล้วนะคะ วันนี้เรามารับฟังความปลื้มปิติของแต่ละจังหวัดกันค่ะ ลงใต้ไปฟังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ น้องๆเยาวสตรีก็ได้สานความดีต่อหลังจากที่อบรมเสร็จแล้วนะคะ ก็มีการรายงานผลการทำความดี ผ่าน เฟซบุ๊ก นครธรรมให้เพื่อนๆพี่ๆและพระอาจารย์ได้อนุโมทนาบุญกันค่ะ จังหวัดชัยนาทก็สร้างเด็กเก่งและดี เด็กเยาวสตรีที่นี่สามารถวางเป้าหมายชีวิตของตนเองได้ โดยอยู่บนพื้นฐานความดีสากล และได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน และจังหวัดสระแก้วค่ะ ก็ได้สร้างเด็กที่มีวินัยเคารพอดทน และมีความสามารถเข้ากับชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางจังหวัดนะคะ ที่หยิบยกมาเล่าให้ฟัง ส่วนจังหวัดอื่นๆ เช่นเชียงใหม่ ราชบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ จันทบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ทุกจังหวัดมีความทุ่มเทในการสร้างเด็กเก่งและดี อย่างเต็มความสามารถค่ะ เพราะปีนี้เป็นปีที่สร้างเด็กเก่งและดีคืนสู่สังคม เพื่อน้อมถวายบูชาธรรม เจ็ดสิบ ปี พระเทพยานมหามุนี สมว่า เจ็ดสิบ ปีธรรมชัย ชิตังเม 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 สาธุสำหรับน้องหญิงวัยใสที่ต้องการสร้างช่วงหนึ่งของชีวิตให้มีคุณค่านะคะ ซัมเมอร์หน้าอย่าไปไหนนะคะ รีบมาสมัครเข้าร่วมกับโครงการเยาวสตรีผู้นำความดีสากล โครงการที่สร้างเยาวชนต้นแบบให้เกิดขึ้นในโรงเรียน และขยายผลสู่นักเรียนคนอื่นๆ เพื่อสร้างความสงบสุขร่มเย็นให้กับสังคมไทยสังคมโลก ควบคู่กับความสุขที่ทรงคุณค่าตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้ช่วงใจดี New Update หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ว่ารายการเรายังไม่จบนะคะ ช่วงหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเดียก็ขอเสนอคำว่า bow bow ที่แปลว่ากราบค่ะ และสามารถแต่งเป็นประโยคได้ เช่น The ordinands bow towards the chapel grounds. นาคธรรมทายาททำพิธีวันทาสีมาที่หน้าพระอุโบสถค่ะ The ordinands bow towards the chapel grounds. นาคธรรมทายาททำพิธีวันทาสีมาที่หน้าพระอุโบสถค่ะ พิธีวันทาสีมานะคะ นาคธรรมทายาทจะทำการกราบสามครั้งค่ะ จากนั้นนาคก็จะลุกขึ้นยืน และกล่าวคำวันทาสีมาค่ะ จากนั้นนะคะนาคก็จะคุกเข่าลงแล้วก็กราบอีกสามครั้งค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปภายในอุโบสถนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามชมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ